สวัสดีครับ วันนี้ How to กับครูต้อมจะพาไปเรียนรู้แนวทางการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับทุกๆคนที่เรียกว่า Flip Classroom นะครับ Flip Classroom นั้นแปลว่าห้องเรียนกลับด้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะกลับด้านแตกต่างจากห้องเรียนที่เราเรียนอยู่ทุกวันนี้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูไอคอนทางด้านซ้ายมือนะครับ ครูได้ เขียนไอคอนจำลองไว้อยู่ประมาณสองส่วนหลักๆ ส่วนแรกนะครับ ทำให้เราชวนนึกถึงเรื่องของการอยู่ในห้องเรียนห้องเลคเชอร์เจอคุณครูนะครับ คุณครูก็จะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ อาจจะฉายสไลด์นะครับ แล้วก็นำเสนอเนื้อหาต่างๆ ให้กับผู้เรียน ผู้เรียนก็นั่งจดทำความเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์สอบถามกับเพื่อนๆนะครับ เสร็จจากชั้นเรียนไปนะครับ คุณครูก็จะมอบหมายงานให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบ้าน เป็นโครงงาน เป็นงานที่ได้รับมอบหมาย หลังจากนั้นนักศึกษาก็เข้าไปทำงานนะครับ จากนั้นก็กลับเข้ามาห้องเรียนอีก เป็นอยู่อย่างนี้อยู่ร่ำไปนะครับ นั่นคือห้องเรียนในแบบเดิมที่เราคุ้นเคยกัน แต่ส่วนเจ้าฟลิปเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างอยู่หลายประเด็นเลยทีเดียว มีประเด็นที่ครูค่อนข้างชื่นชอบ แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้เรียนโดยตรง เป็นประโยชน์กับผู้สอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็หมายความว่า ผู้เรียนเรียนแบบ Flip Classroom นั้น คุณครูหรือผู้อำนวยการ สอนในรายวิชาต่างๆเหล่านั้นนะครับ จะจัด รายวิชานะครับ เนื้อหาต่างๆไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมอบกิจกรรมนะครับ ให้กับผู้เรียนนะครับ เรียกได้ว่าผู้เรียนจะศึกษาเนื้อหาแหล่งวิทยาการความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาในรายวิชาเรียนมาก่อนที่จะเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูก็จะมีบทบาททำหน้าที่เต็มที่ของบทบาทของคุณครูเลยนะครับ นั่นก็คือพยายามตั้งคำถามดีๆนะครับ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่ดี สนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนนะครับ ให้เป็นไปตามกรอบเนื้อหาและเป้าหมาย และที่สำคัญก็คือ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้สำหรับตัวผู้เรียนนะครับ ที่เรียกว่า learning outcome นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Flip Classroom นะครับ คุณครูก็จะ จัดแหล่งวิทยาการนะฮะไว้จากหลายๆที่เลยนะครับ ทั้งจากสิ่งที่นักศึกษาสามารถที่จะสืบค้นเองได้ และจากสิ่งที่คุณครูได้ตระเตรียมไว้ให้สำหรับรายวิชาพทสองสี่หนึ่งหลักการมัคคุเทศก์นั้นนะครับ ครูต้อมเองได้เตรียมเนื้อหาไว้ แล้วก็เผยแพร่ไว้ในหลายๆแพลตฟอร์ม โดยใช้หลายๆแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยทำให้การเรียนรู้สะดวกและง่ายเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราเรียนรู้ แบบ Flip Classroom นั้นด้วยระบบใดด้วยวิธีการใดจากที่ไหนได้กันบ้างนะครับ แหล่งที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นห้องเรียนของเราที่เป็นห้องเรียนออนไลน์ ซึ่งเราจะใช้บ่อยมากในรายวิชานี้ นั่นก็คือเจ้า Google Classroom เป็นแพลตฟอร์มการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ครูก็ยังใช้เจ้า Google Meet นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการประชุมกลุ่มการสอนสดนะครับ เรียกได้ว่าครูจะ live stream นะครับ โดยใช้เจ้า Google Meet นี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการเรียนการสอนควบคู่กัน ร่วมกันกับเจ้า Google Classroom นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เพื่อให้ความสะดวกแล้วก็การตอบโต้หรือการต้องการความช่วยเหลือเป็นไปอย่างฉับพลันทันท่วงทีนะครับ ครูได้เปิด ไลน์ Group นะครับสำหรับรายวิชาใช้สำหรับการสนทนาหรือการหารือข้อสรุปต่างๆนะครับในชั้นเรียนนะครับข้อตกลงต่างๆ ก่อนที่เราจะได้มติร่วมกันว่าเราจะกำหนดทิศทางแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันอย่างไร ไลน์ Group จะมีบทบาทมากสำหรับการสนทนาครับ ส่วนอีกหนึ่งแหล่งนั้นเป็น รูปลักษณะของเว็บไซต์นะครับที่ครูเรียกว่าเว็บบล็อกนะครับจะรวบรวมแหล่งความรู้ตามเนื้อหารายวิชาจำแนกแยกออกเป็นรายสัปดาห์ที่นักศึกษาควรจะต้องรู้คำสำคัญนะครับเอกสารสืบค้นนะครับเรียกได้ว่าครูรวบรวมไว้ในลักษณะของ web portal สามารถที่จะลิงก์เข้าไปสู่การ เเรียนรู้ได้ต่างๆมากมายได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายวิชาหรือหัวข้อการบรรยายในแต่ละสัปดาห์นะครับนอกจากนั้นครูยังได้เปิดแฟนเพจนะครับสำหรับนักศึกษาที่อาจจะ ไม่คุ้นเคยนะครับสำหรับการใช้แพลตฟอร์มต่างๆที่ครูเล่ามานะครับก็ยังจะมีนะฮะเจ้า Facebook Fanpage นั้นที่จะเผยแพร่ข่าวประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ เ, เรียกได้ว่าเปิดดูในฟีดนะครับหรือในช่วงที่นักศึกษากำลังเว้นว่างนะฮะอยู่แล้วก็ท่องอินเทอร์เน็ตอยู่หรือว่าใช้โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Fanpage ของครูไปติดตามได้นะครับกดคลิกไลค์แล้วก็ติดตั้งให้แจ้งเตือน See First เสมอเราจะต้องไม่พลาดกันแน่นอนนะครับถ้าเราสามารถที่จะไปสืบค้นข่าวประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรายวิชาได้ในเจ้า Facebook นอกจากนั้นนะครับครูยังใช้ Facebook นะครับหรือโซเชียลมีเดียเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะครับก็คือถ้าเราเรียนรู้กันในแต่ละสัปดาห์ครูมักจะเชื้อเชิญนะครับให้นักศึกษาเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับโดยทำการแชร์โพสต์แชร์เนื้อหานะครับที่มีความสำคัญเกี่ยวกับในรายวิชาเรียนหรือจะกระตุ้นการเรียนรู้นักศึกษาได้และที่สำคัญครับเพื่อนๆเวลาเห็นโพสต์เพื่อนๆเห็นข้อความการแสดงออกต่างๆนั้นก็จะเรียนรู้ร่วมกันด้วยโดยปริยายเรียกได้ว่าเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยได้ความรู้ควบคู่ไปด้วยกับการเล่นโซเชียลมีเดียให้มีประโยชน์นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับในรายวิชานี้ครูยังได้ จัดระบบการบันทึกข้อมูลหรือการจัดเก็บเอกสารประกอบการเรียนนะครับผ่านเจ้า Google Drive นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้สนับสนุนเนื้อ พื้นที่นะครับไว้ให้หนึ่งเทราไบต์สำหรับหนึ่ง Account เรียกได้ว่านักศึกษาสามารถใช้เรียนในมหาวิทยาลัยได้ตลอด การเรียนรู้กับเราที่นี่เลยไม่ใช่เฉพาะแค่วิชานี้วิชาเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังมี ระบบการแจ้งเตือนระบบการบันทึกตารางเรียนตารางสอนจนถึงการนัดหมายระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ ติดตั้งทั้งในระบบ คลาวด์นะครับแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันนะครับบนโทรศัพท์มือถือนะครับด้วย Google Calendar นะครับนอกจากนั้นครูยังได้ทำพอดแคสต์นะครับรวบรวมเพื่อสำหรับนักศึกษาจะทบทวนเนื้อหาหรือการเพิ่มพูนความรู้นอกชั้นเรียนก็ยังมีพอดแคสต์นะครับชื่อว่า The X Story กับ The X Series นะครับรองรับทำ Apple Podcast Spotify Google Podcast นะครับแล้วก็ SoundCloud นะครับแล้วก็อีกหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับนักศึกษาสามารถที่จะสืบค้นได้แล้วก็เข้าไปฟังพอดแคสต์ของครูได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ทุกคนนิยมมากแล้วก็ครูเองก็ทำช่องไว้นะครับใน YouTube ชื่อว่า ANUWAT CHURYEN นะครับสามารถเข้าไปสืบค้นได้ใน YouTube นะฮะ Search Google ก็ได้นะครับก็จะพบ Channel ของครูอยู่นะครับ Channel ของครูก็จะเอาไว้เผยแพร่วิธีการเรียนรู้ออนไลน์เทคนิควิธีการเรียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื้อหาบางเนื้อหาก็จะเผยแพร่นะครับ สอนและทำการบันทึกไว้ผ่านเจ้า YouTube นะครับนักศึกษาสามารถไปนักศึกษาสามารถไปสืบค้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับจะเป็นช่องทางสำหรับการ ส่งงานหรือการติดต่ออาจารย์ผู้สอนนะครับสามารถที่จะสื่อสารได้ทาง Gmail account นะครับที่ลงท้ายด้วย g m a j o dot a c dot t h นะครับซึ่งเป็น Official Account สำหรับนักศึกษาที่ลงเรียนในรายวิชานี้แล้วก็ลงทะเบียนเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับทั้งหมดนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า Flip Classroom นะครับ เอื้อเฟื้อให้กับนักศึกษาและผู้เรียนสามารถที่จะเข้าไปสืบค้นแหล่งวิทยาการต่างๆได้อย่างหลากหลายเลยเรียกได้ว่าฟังครั้งแรกไม่เข้าใจก็ไปฟังซ้ำฟังซ้ำก็ยังไม่เข้าใจสามารถกลับไปสอบถามคุณครูได้เวลาคุณครูสอนสดผ่าน live stream ต่างๆนะครับนอกจากนั้นนะครับเจ้า Flip Classroom นี้ยังมีประโยชน์ทำให้คุณครูและนักเรียนได้ทำหน้าที่ตามบทบาทของตัวเองอีกด้วยคุณครูก็ได้สอนจริงๆไม่ได้แค่มานั่งเล่าให้ฟังซึ่งบางครั้งการเล่าให้ฟังนักศึกษาอาจจะเรียนรู้มาก่อนจะเข้ามาสู่ชั้นเรียนถ้าเทียบกับชั้นเรียนปกติด้วยนะครับนั่นคือประโยชน์ที่มี ความหลากหลายมีประโยชน์ทั้งต่อผู้สอนต่อผู้เรียน Flip Classroom ห้องเรียนกลับด้าน เรามาพลิกชีวิตเปลี่ยนวิธีการคิดปรับวิธีการมองในการเรียนรู้สมัยใหม่ด้วย Flip Classroom ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันในคลิปหน้าสำหรับ How to กับครูต้อม เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ในยุคใหม่ แล้วก็เรียกได้ว่าทันสมัยทันใจเด็กรุ่นใหม่แน่นอนครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ